ครับสวัสดีครับ จาก Boytoyrc อั่งเปาโดรนดอทคอม นะครับ วันนี้ก็ test DJI Mini สี่ Pro นะครับส่งลูกค้านะครับ อันนี้ครับก็จะอันนี้ครับสถานะมันจะเนี่ยครับปกติมันจะขึ้น Take Off นะครับ น่าจะตั้งติดติดการแจ้งเตือนไว้อันนี้ครับแต่ว่า นะครับ มันเซนเซอร์นะครับ การทำงานปกติเลยนะครับลำยังใหม่มากนะครับอ่าแบบพัดผมเช็คให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ โอเค เนี่ยนะครับ อ่า ถ่ายภาพนิ่งนะครับ โอเค ภาพแนวตั้ง โอเคครับ สลับนะครับ ลอง record วิดีโอนะครับ อ่ากล้องขึ้นลง โอเคนะครับนี่ในมือเดียวนะครับ zoom in zoom out นะครับ นะครับ เนี่ยครับมันปกติมันจะต้องมีเสียงตึ๊ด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 นะครับเหมือนเหมือนครับเหมือนกับเขาตั้งสถานะไว้นะครับตอนนี้ผมก็ เปิดเสียงไว้นะครับเปิดเสียงค่าแสงก็เต็มอยู่นะครับนะครับภาพก็ยังชัดแจ๋วนะครับ อ่าครับ ลำขึ้นลงนะครับ ซ้ายขวาอ่าปกตินะครับ อ่าอันนี้มันจะตึงไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นเซ็นเซอร์นะครับผมต้องเอาตัวผมออกออกห่างนะครับ อ่าใส่สปอร์ตไลท์นะครับปึ๊บอ่า โอเคนะครับ อ่าครับ อ่านะครับปกติถ้าเราลงอย่างเงี้ยมันก็จะมีเสียง landing นะครับ นะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมครับผมครับสวัสดีครับ